สวัสดีค่ะคุณน้องทุกคนค่ะค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาพบพ้อกันอีกแล้วนะคะในช่อง
มะนาวหวานอีสานพาม่วน
จ้ามื้อนี้ก็มาเข้าครัว manao ก็กลับมาแล้วเนาะค่ะมื้อนี้เนาะเฮามาเฮ็ดหยังก่อน manao หมกอะไรนะลูก
หมกขี้เหล็กค่ะ
จ้ามาเฮ็ดหมกขี้เหล็กกันค่ะมื้อนี้เนาะเป็นแบบบางคนอาจจะเคยกินหรือเคยทำมาแล้วเนาะค่ะแต่แม่ manao เป็นเมนูที่แปลกเนาะค่ะเนาะนั่นแหละค่ะแม่ว่าก็เลยว่าอยากสิมาทำมาเฮ็ดเบิ่งเนาะค่ะเนาะนั่นแหละก่อนที่เฮาสิไปเฮ็ดไปทำกันเราไปดู
ส่งกันเลยค่ะมาเลยค่ะ
ค่ะ จ้าอันดับแรกก็คือขี้เหล็กค่ะ กะทิ พริกแห้ง ตะไคร้ หอมแดง กระเทียม ข่า กะปิ ปลาอินทรีเค็ม สันคอหมู แล้วก็ใบตองค่ะ จ้าพี่น้องเดี๋ยวแม่ manao ก็สินี่นะคะ คอสันหมูย่างแม่ manao สิเอาไปอบเนี่ยนะคะในหม้อไร้น้ำมันเนาะค่ะไปอบ กับคือจังเป็นดาดล่ะค่ะเนาะดาดน้ำมันแต่แม่ manao ใส่หม้อ ทอดไร้น้ำมันค่ะอบเนาะค่ะเนาะ อบ เอาประมาณ 70% เนาะค่ะเพราะว่า แม่ manao สิเอาไป ผสมกับขี้เหล็กเราก็จะเป็นหนึ่งอีกเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเอาจากประมาณ10กัน ค่ะเดี๋ยวเราไปเฮ็ดต่อไปกันเลยค่ะ จะพี่น้องหมูแม่ manao กลับไปเอาออกมาแล้วเนาะค่ะนี่ แม่ manao ก็สิหั่นเตรียมไว้ก่อนค่ะ ชิ้นกะตามใจชอบเด้อค่ะพี่น้อง เป็นอย่างแม่ manao ใส่หมู สันคอหมูนี่เนาะค่ะเพราะว่ามันมีมันแทรกเนาะค่ะแล้วก็ทำให้หอมแล้วก็เนื้อสิได้นุ่มเนาะค่ะเนาะ จะหั่นเสร็จแล้วแม่ manao ก็สิ พักไว้ ก่อนเนาะค่ะนี่ แล้วเราไปตำพริกแกงกันเลยค่ะพี่น้อง จะพี่น้องตอนนี้เราไปตำ เครื่องแกงกันแล้วนะคะเนาะนี่ก็เอาพริกแห้งลง หอมแดงตะไคร้ ข่า กระเทียมของเราลงไปเลยค่ะ แล้วก็ ตำค่ะพี่น้องตำให้ละเอียดเป็นเนื้อเดียวกันเลยเด้อค่ะ นี่แหละค่ะเนาะพี่น้องแม่มะนาวก็สินี่เอาอัน กะปิเฮาลงไปตำนำกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ เนาะ โขลกให้เข้ากันเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะนี่ค่ะ ก็สิเอาอัน ปลาเค็มปลาอินทรีเค็มของเฮาลงไป โขลกนำกันอีกค่ะพี่น้อง เป็นอย่างคือใส่ปลาอินทรีเค็มปฏิพี่น้องเพื่อความนั่นแหละ เพื่อความหอมเนาะค่ะแล้วก็ความเค็มเฮาบ่ใส่น้ำปลาเนาะค่ะเฮานี่แหละอันกะปิกับ ปลาเค็มนี่ก็พอแล้วค่ะเฮาบ่ใส่น้ำปลาเนาะค่ะเนาะ นี่ก็โขลกให้มันเข้ากันเลยค่ะพี่น้องค่ะ หอม หอมเครื่องแกงค่ะพี่น้อง นี่ โขลกเสร็จเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเฮากับเฮ็ดขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะพี่น้อง จากตอนนี้พี่น้อง แล้วก็เอาน้ำมันลงนะคะเฮาสิมาผัดเครื่องแกงของเฮาเนาะค่ะที่ตำลงไปเมื่อกี้นะคะเฮามาผัดให้หอมเนาะค่ะเนาะนี่ นี่ค่ะ ผัดให้หอมไฟอ่อนไว้ก่อนค่ะ หอมแล้วค่ะแม่มะนาวก็สิเอานี่แหละค่ะกะทิของเฮาลงไป เลยค่ะนี่ นะคะพี่น้อง นี่แหละค่ะ ก็ไปผัดให้เข้ากันค่ะพี่น้องค่ะนี่ จ้านี่แหละค่ะพี่น้องเขาก็เคี่ยวมันจนนี่มันขวดลงแล้วเนาะค่ะนี่ นั่นแหละค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาจะไปเฮ็ดขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะพี่น้อง จ้านี่นะค่ะ เขาก็สิเอาเครื่องแกงของเขานี่ มาลงใส่หมูที่เขาย่างไว้เลยค่ะนี่พี่น้อง จากนั้นนะคะนี่ ขี้เหล็กของเขาค่ะแม่มะนาวก็สิเอาลงไปเลย แล้วก็ ผสมค้นให้เข้ากันค่ะพี่น้อง หอมมากเลยค่ะ หอมหอมหอม จ้าพี่น้องเดี๋ยวเฮาก็ไป ห่อกันเลยค่ะ จ้าเฮาก็มานี่แหละค่ะ เฮาห่อหมกกันเลยเนาะค่ะเนาะห่อนี่ ห่อบ่งามพอจะว่าเด้อค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ จ้าพี่น้อง เฮาก็มานึ่งกันเลยเนาะค่ะนี่แม่มะนาวก็สิเอาใส่แล้วค่ะ นี่แหละค่ะ ก็นึ่งกับประมาณ10 นาทีเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเขามาเบิ่งกันต่อค่ะ นี่แหละเนาะค่ะพี่น้องแม่มะนาวว่า นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวเขาจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะพี่น้อง จ้าพี่น้องนี่แหละค่ะ หมกขี้เหล็กของเขาเสร็จสับเรียบร้อยแล้วค่ะหอมมากเลยพี่น้องนะ น้ำลายไหลค่ะพี่น้องนั่นนะคะเสร็จแล้วค่ะนี่แหละค่ะ จ้านี่ค่ะหน้าตาหมกขี้เหล็กของเฮามื้อนี้ค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วค่ะ จ้าพี่น้องมื้อนี้ก็เสร็จสับเรียบร้อยไปแล้วเนาะค่ะสำหรับหมกขี้เหล็กของเฮามื้อนี้ค่ะเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องนั่นแหละค่ะมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะฝากช่อง
มะนาวหวานอีสานพาม่วน
ฝากไปอะไรคะ
ติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
ค่ะเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้เฮาสองแม่ลูกทำคลิปต่อไปเนาะจ้ะเนาะนั่นแหละค่ะมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ